อ่าสวัสดีค่ะ น้องโบเก้สวัสดีค่ะ
อืม เอาราดดิ
อันนี้คือ
ช็อกโกแลตราดสิ
เป็นเมนูใหม่นะคะเพื่อนๆดูก่อนมันคืออะไรสักอย่างเก้ชื่ออะไรนะคะลิโกลิแม่ไม่รู้ยังความหมายของเขาก็คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะโบเก้เขาชอบบิงซูเป็นที่สุดเลยอ่า
ทาโกยากิ ราดดิ ราดเลยราดดิราดราดอ่ะวิดีโอฉันราดอืม
แล้วยังไงอ่ะ
อารมณ์รอ
ราดราดราดเออ
ยังไงอ่ะ
ยกขึ้นสูงๆเลยละเออ
อ่ะป้าเหน่งช่วยหน่อยป้าเหน่งช่วยหน่อยนะ
อืม อ่าโอ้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 ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตโอ้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ อ่าโอเค กินก่อนกินก่อนไม่จะหกละ
อ่า
วางไว้วางไว้
อ่ะอ่ะชิมซิชิมซิเป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหม
มันคือบิงซู
อ่าเดี๋ยว
อืม
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อยมาก
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมอ่าฮะ
หนูชอบบิงซูเพราะแบบนี้
อ่า
อืม นี่
เอาคุณแม่ถามมามาคุยกับกล้องก่อนเร็วแล้วจะได้แบบว่า
ไม่ให้มันหกเลย
enjoy eating เร็วมา อร่อยไหมคะ สรุปว่า
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆดูสิดูสิโอ้โหตักกินเอาตักกินเอาเลยอ่ะ
อืมจะตัดไม่พูดไม่จา
ไม่พูดไม่จาเลยนะคะ
อืม
ทุกคนเห็นเห็นเห็นโบเก้กับป้าเน่งนะคะ
อืม
เอากำลังกินแข่งกันค่ะ
อืม
ไม่
เอารีบเข้าปากเลยรีบเข้าปากเลยหกหมดแล้วหกหมดแล้วหกหมดแล้ว
คำใหญ่มากนะคะ
หกหมดแล้ว
อร่อยมากนะคะแบบว่าห่างหายกันมากเพราะว่าคุณแม่นะ
อืม
ไม่ค่อยพาน้องโบเก้ออกมานะคะ
อืม อืม
เพราะว่าโควิดที่สารคามก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
อ่า
บ๊ายบายอ่ะฝากช่องหน่อยฝากช่องฝากช่อง
บ๊ายบายจ้าอืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง BOKEH TV ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะบ๊ายบาย
อืมเอาตักใส่ตรงนี้เดี๋ยวตักใส่ตรงนี้แหละ
บ๊ายบาย